ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาร้านหัวปลาช่องนนทรี เป็นร้านอาหารทะเลยอดนิยม ที่มีเมนูหลากหลาย และสาขาหลายแห่งทั่วประเทศนะครับ เมนูอาหารทางร้านมีเมนูมากมายครอบคลุมหลายประเภท เช่น เมนูหม้อไฟ เมนูปลา เมนูกุ้ง เมนูปู เมนูปลาหมึก เมนูหอย เมนูของทอด เมนูของย่าง เมนูผัด เมนูยำ แล้วก็อาหารจานเดียวนะครับ แล้วก็เมนูที่เป็น signature ของร้านนี้นะครับ ที่รับความนิยมจากลูกค้าได้แก่ ต้มยำหัวปลาหม้อไฟ หมูร้องไห้ ปลากระพงทอดราดน้ำปลา เนื้อปูผัดผงกะหรี่ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ อสปลาหมึกไข่ทอดกระเทียม เปาะเปี๊ยะไส้เผือก ของหวานนะครับ ทางร้านมีเมนูของหวานให้เลือกหลากหลาย แต่มีลูกค้าที่กินแล้วอร่อยนะครับ ที่เป็นยอดฮิตนะครับ ก็จะมีมันก็จะมีบัวลอยเผือก บัวลอยเนื้อเหนียวนุ่ม ผสมเผือกหอมหวาน ในน้ำกะทิหอมมัน เต้าหวยมะพร้าวอ่อน เต้าหวยเนื้อเนียนนุ่ม เสิร์ฟพร้อมเนื้อมะพร้าวอ่อน และน้ำเชื่อมหอมหวาน ไอศครีมลุยไฟ ไอศครีมทอดกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยซอสหวานอร่อย ผลไม้รวม ผลไม้สดหลากหลายชนิด เสิร์ฟเย็นชื่นใจนะครับ อันนี้คือเป็นเมนูของหวานที่หลากหลายให้คุณเลือกสรรเพื่อปิดท้ายมื้ออาหารอย่างสมบูรณ์นะครับ คือเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบกินนะครับ แล้วก็หัวปลาช่องนนทรีนะครับนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับบรรยากาศภายในร้านหัวปลาช่องนนทรีนะครับวันนี้คนกินเยอะนะครับ คนกินเพียบเลยนะครับแล้วก็มีกี่สาขานะครับ ร้านหัวปลานะครับ มี9สาขานะครับ มีสาขาพระราม3สาขาศรีนครินทร์สาขาบางนาตราดกม.5 สาขารามอินทราสาขานครอินทร์พระราม5แล้วก็สาขาพรานนก สาขาสามแยกปักธงชัยโคราช แล้วก็สาขาเมกะบางนานะครับ มากินได้เพื่อนๆ อร่อยมากผมขอบอกเลยนะครับ แล้วก็ที่จอดนะครับก็คือ จอดอยู่ตรง ตรงข้างหน้าร้านนะครับ ตรงทางเข้าที่เมื่อกี้ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือ อันนี้ก็เป็น ปูผัดพริกเหลืองนะครับ ปู ผัดถั่วฝักยาวพริกเหลืองแล้วก็นี่ก็ผักกระเฉดนะครับ ผมกินแล้วก็อร่อยขอบอกเลยนะครับ แล้วก็จะมีต้มยำกุ้งด้วยนะต้มยำกุ้งปลาหมึก แล้วก็มีต้มจืดปลากระพง หม้อไฟ หม้อใหญ่นะครับแล้วก็ตามด้วยของหวานนะครับอยู่ข้างนอก ของร้านอาหารนะครับก็จะเป็นคาเฟ่เมซอนก็มีทั้ง เค้ก แล้วก็พวกคุกกี้นะครับ แล้วก็มี เมนูน้ำ มากมายหลากหลายเลยนะครับให้กับคุณลูกค้าหลังจากกินมื้ออาหารเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าใคร อยู่แถวไหน ไม่ว่าจะเป็น พระราม 9เมกะบางนาพระราม 3นะครับ หรือโคราชนะครับถ้า ไม่รู้จะกินอะไรนะครับให้มากินได้เลยครับที่ร้านหัวปลานะครับ อร่อยแล้วก็คุ้มค่า แล้วก็กลมกล่อมด้วยและที่สำคัญคือ บริการดีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ If you like my video, please follow me, subscribe and share. Okay, I hope you guys enjoy eating. Okay, it's good, it's delicious, it's awesome. Okay, it make you happy and satisfied when you come to eat here. Okay, see you guys next week.